สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับดิฉันอีกแล้ว Katmanee แวะมาหาก่อนไปทำงาน อาบน้ำแต่งตัวช่วงนี้ ใส่เสื้อลายดอก เป็นดอก ดอก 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 ลายดอกเด้อ ใช้แอป ใช้แอป ย้านตกใจหน้าจริง มีเรื่องจะเล่า อยากเว้าพื้นผู้ชาย คันปากอยากเว้า อยากเว้า <laughs> ละมั่นไส้ อยากเว้าเหลือเกิน ขอเว้านิดนึง ผู้ใดอยากฟังก็ฟัง บ่อยากฟังก็กดผ่านไป บ่เว้า บ่ฮิ บ่ติ แล้วแต่ แล้วแต่ โอเค มีผู้ชาย แรกๆ เฮาก็บ่รู้หรอก เวลาเขามาเล่นเนี่ยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาจะขี้ตั๋วกันจั่งซี้เนาะ เออ มีผู้ชายแหม นางก็บอก โสดครับ โสดครับ บัดที่ไปเบิ่งโปรไฟล์ แม่เจ้าเว้ย มีแต่รูปเมีย หากินตับมึงเอ้ย บัดเทื่อละซ้ำเป็นทรงว่ากูมีผัว เครียดว่ากูมีผัวซะ เออ บัดเจ้าของมีเมีย คือ ไม่ได้นะหนู อย่าไปหาโกหกใคร มีเมียก็บอกมีเมีย มันไม่ได้แบบ เออ เมียกับลูก มันจะเหมือนแบบว่าถอดทิ้งเหมือนถุงเท้าเสื้อผ้านี่เธอ อย่าไปโกหกใคร ระวังมันจะโผล่ สิไปตั๋วเขาเฮ็ดหยัง เออ มีก็มีติ เดี๋ยวจักหน่อยเมียเธอก็มาว่าเขาอีก เออ มึงก็บอกเขาไปติ เป็นหยัง เขาจะได้ระวังตัว <laughs> ว่าบ่ เออ มึงนี่เนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย อย่าตั๋วกัน อย่าตั๋วกัน สิไปคิดอิหยัง แค่โลกโซเชียล หาคนจริงใจมีบ่ <laughs> บ่ค่อยมีดอก ตั๋วทั้งนั้น เห็นบ่เนี่ย ไอ้นี่ก็ใส่เอฟเฟกต์ <laughs> หน้าจริงจะเมื่อไหร่เลย หน้าจริงหน้าลายกว่านี้ หน่อยก็ท้องอยู่ดอก <laughs> ว่าบ่ ฟังไว้นะ ผู้ชายอะ บอกเลยนะ อย่าไปตั๋วเขา เขาจะได้หลบเมียเธอทัน <laughs> รับได้บ่ รับได้อยู่ ประมาณนี้ คนอีหยังมาเป็นตาซังกะด้อ รูปบ่หล่อ แต่ว่าอ้ายเร้าใจ ปะผัวซะบ่ แล้วมาอยู่กับอ้าย ผัวบ่เร้าใจ ปะซะบ่ ปะซะบ่ มาเพิ่มได้ดอก แล้วก็จะไปทำงานละ แค่มาทักทาย อยากเล่นก่อนไปทำงาน ว่าปะ ว่าปะ อุ้ย หน้าทำไมเนียนใส เออ กูใช้แอป มึงก็อย่าว่ากูหลาย <laughs> ไปแล้ว ตอนแลงพ้อกัน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ที่รักของคนอื่น <laughs> ไร้สาระอีหลีมึงเนี่ย เออ ไปละ คุยกับโทรศัพท์ได้เบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> บ๊ายบาย